สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเอาวิธีการนะครับทำความสะอาดนะครับ กรอบเงินพระของเรานะครับ ให้เหมือนใหม่นะครับ กรอบนี้นะครับของผมนะครับ ก็จะมีคราบดำๆนะครับ ถ้ากรอบเงินพี่ท่านไหนนะครับ ไม่ดำนะครับ คือกรอบเงินไม่แท้นะครับ เขาเรียกว่ากรอบเงินแบบไม่บริสุทธิ์นะครับ แต่ถ้ากรอบเงินแท้นะครับ ก็จะมีคราบดำๆนะครับ ติดอย่างนี้นะครับ ขนาดหูหูเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ และนี่น้ำที่ผมเตรียมเตรียมไว้นะครับ ก็มีนะครับ น้ำน้ำอุ่นนะครับ ก็ใส่พอสมควรครับ ใส่พอที่เหรียญของเรานะครับ จะจมได้นะครับ สองนะครับ เกลือครับ สามนะครับ ก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ ส่วนผสมแค่นี้นะครับ ส่วนคนอื่นนะครับ อาจจะใช้พวกเบกกิ้งโซดาผสมเกลือ ยาสีฟันอะไรก็ได้นะครับ แต่ของผมใช้ น้ำส้มสายชูกับเกลือนะครับ ลองดูกันนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึง ห้า ห้าถึงสิบนาทีนะครับ แล้วมาดูกันอีกทีนะครับ มาครับทุกคน สำหรับผมทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ มาลุ้นกันครับ คราบดำๆนะครับ ก็ ไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับ คราบดำๆ ใครจะใช้สูตรผมก็ได้นะครับ ถือว่าสำเร็จแล้วกันนะครับ คลิปนี้ ดูหูเหรียญนะครับ หากพี่ๆนะครับก็ลองไปทำตามดูนะครับ หรือคนไหนนะครับอาจจะกลัวนะครับโซดาเอ่อ น้ำส้มสายชูจะไปกัดหรือเปล่า สำหรับผมว่าไม่นะครับเพราะมันเป็นของผมเป็นกรอบเงินแท้นะครับ ถ้าพี่ผมก็แนะนำให้พี่ๆก็ไปใช้พวกเบกกิ้งโซดากับเกลือก็ได้ครับ แล้วพวกยาสีฟัน พวกน้ำยาอะไรอเนกประสงค์นะครับที่ไม่ทำร้ายกรอบนะครับ แต่ผมใช้น้ำส้มสายชูนะครับกับเกลือแล้วก็น้ำอุ่นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ หากพี่ๆท่านไหนชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปหน้านะครับอาจจะเป็นทำอะไรพระอะไรเหรียญอะไรก็ ฝากติดตามด้วยกันกันด้วยนะครับสวัสดีครับ